ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนคะ
Södertälje.
อ๋อ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ วันนี้เรามาที่นี่เพราะว่า อีวาคิมนะคะ มารับโควิดวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
แขน
เริ่มปวดแล้วเหรอ อ๋อ เดี๋ยวดูกันว่าคืนนี้จะมี fever หรือเปล่านะคะ เป็นเมืองเล็กๆเนาะแต่ว่าแบบ น่ารักอะ ร้านอาหารแอบเยอะอยู่เหอะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่เป็น centrum ค่ะ ว้าว สวยมาก โอ้ยบรรยากาศดีจังเลย ค่ะ อันนี้เราก็มาถึงย่านช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ ตรงนู้นโบสถ์อะไรวะ What happened?
Hello.
อ้าว โอ้ย
I håret.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านโดนัทยาฟาริสค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินชูโรสกับไอศครีมนะคะ
Oreo-glass och sen en.
Jag kommer, jag ska bara flytta på bilen snabbt.
ได้แล้วค่ะไอศครีมน่ากินมาก เดี๋ยวรอชูโรสของคิมนะคะ แหม น่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหมคะที่กินชูโรส
ครั้งแรก
อืม เราไปไหนอ่ะ
อร่อย
อืม
คิดว่า dip ในไอศครีมดีกว่า
อืม โอเค ตอนนี้คุณผู้ชายนะคะ หยุดกินอย่างจริงจัง Oh, this is very beautiful.
ตอนนี้นะคะเราซื้ออะไรมานั่งทานกันเล่นๆนะคะ อากาศดีมาก วิวก็สวยมาก happy สุดๆ คือเป็นแบบว่าเป็น อีก commune หนึ่งนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกับ Stockholm Land ซึ่ง มันมีอะไรให้เดินให้ทำเยอะเลยนะคะที่นี่ ค่ะตอนนี้นะคะก็เราเจอ spot ที่จะมานั่งพักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะนั่งกินไก่กับเคบับนะคะนิดนึงแล้วก็ดูวิวไหน
ตอนนี้น่ากินมาก ดูหน่อย น่ากินมาก
ว้าว ใช่น่ากินมาก แดดดีมากนะคะ ก็เลยถอดแจ็คเก็ตออกนิดนึง เพื่ออาบแดด เพราะวันนี้อากาศแบบดีสุดๆ เมื่อวานนี้ออกจะหนาวนิดนึงนะคะ ลมพัดแรงมากใน Stockholm แต่ว่าวันนี้ที่เรามาเดินเล่นกันนะคะ ก็ค่อนข้างอากาศดีนะคะ แดดเปรี้ยงมากๆค่ะ ไม่คิดว่าแบบอยู่ ใน commune ใกล้ๆกับ Stockholm Land นะคะ จะมีที่สวยๆแบบนี้นะคะ โดยปกติคือ เราก็ไม่ค่อยได้มีเวลาว่างที่จะมาตรงกันอย่างเงี้ยหรอกค่ะแต่พอได้มาทีก็เนาะรู้สึกแบบ relax อะค่ะ ก็วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันแล้วก็ลองมา hang out ดูนะคะ